หลังจากนี้ทุกคนก็อาจจะได้เห็นคลิปในช่องนี้บ่อยขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าคลิปไหนที่มันไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมก็จะตัดลงช่องรองหมดเลย ส่วนคลิปไหนที่ถึงหนึ่งชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมง up เนี่ยผมก็จะตัดลงช่องหลักหมดเลยแหละครับ เพราะว่าช่องนี้เอาไว้แค่ลงคลิปสั้นก็พอ ส่วนเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ในตอนแรกที่ผมลงมาเล่นกันเนี่ยก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะมีคนไทยเล่นเยอะขนาดนี้ เพราะว่าใน Discord Server เนี่ยก็จะมีแต่ภาษาอังกฤษเลยแหละครับ ทั้งกฎทั้งอะไรก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ผมก็เลยคิดว่าถ้ามีคนไทยเล่นเนี่ยก็อาจจะมีน้อยครับ ก็เลยลงมาเล่นกัน
แล้วของ เอ สี่ เหมือนจะ drop คูณสองด้วยนะสนใจปะ
ใช่เหรอ
เออสนใจอะ ของเอ
ใครบอกอ่ะ
สี่ เหมือนจะ drop คูณสองมันเขียนไว้ แล้วก็ไขควงดำ drop ที่บังเกอร์ บี สอง เองอยู่ใกล้ปะลองไปดูดิว่ามันยัง drop อยู่ไหม
อยู่ไหนนะ
บังเกอร์ บี สอง
แต่ไม่มีอะไรเลยนะต้องค้ามธนูเอาอะเฮ้ยเหมือนเจอคน ผมเจอคนหรือเปล่าวะ เฮ้ยเต็มเลยพี่เฮีย เต็มหน้าบังเกอร์เลยใครไม่รู้สี่ห้าโต
มันมาลง มันมาลงหรือเปล่า
ไม่รู้
บังเกอร์กันนะดิรอรอดิรอดิรอดิ
สะดุ้งมันรอไม่มีอะไรแล้วทิ้งของไว้แล้วไปก่อนละ ฮัลโหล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 เย้เฮ้เฮ้ I'm naked I'm naked don't shoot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  I'm naked I'm naked don't shoot don't shoot don't shoot I'm naked I'm naked please I'm naked I'm naked I'm solo solo don't shoot me I'm naked I'm naked เจอของผมละไม่เป็นไรฟาร์มไหมอ๋อผมเจอบ้านมาละ สำรวจขออนุญาตถ่ายรูป บ้านในเคซี่ นั่นแหละถ่ายรูปเลย สวยๆมุมสวยๆเลย ออกจากบ้านก่อนนะปิดกด นั่น มีตัวบิดหัวไอเคซี่หรือเปล่า เคซี่เพราะว่าผมโดนยิงอยู่บังเกอร์นี้ มัน อยู่หมู่บ้านนี้ มันอาจจะมีสิทธิ์เป็นไปได้สูง คาตาปาคาตาบาลาเคคาตาบาลาเคเหรอ คาเตอร์บาลาเคเก้าหกหนึ่ง ลงเซิร์ฟมาได้แป๊บหนึ่งก็โดนรุ่นใหญ่เล่นก่อนเลยแต่เหมือนว่าผมจะโดดร่มไปเจอบ้านเขาพอดีครับก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยเผื่อว่าวันหนึ่งผมมีของจะได้กลับมาเอาคืนบ้าง ดี พี ไอ เมาส์พันหกครับ แต่สมัยก่อนผมเล่นแปดร้อยนะ แล้วก็ความเร็วสอง ทิ้งของไว้ อาร์ตปะ
ใช่ใช่
ไม่มีปืนล้านเหลือลูกเดียว
ในกระต๊อบมันมีมาเช
ทิ้งปืนไว้ทิ้งปืนปืนไว้ทิ้งปืนไว้ให้เพื่อนเหรอ
เออ ยังดีอยู่ครับที่ว่าไออาร์ตมันไปหาปืนมาฆ่าได้พอดีผมก็เลยสุ่มเกิดยับยับเลยละครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีตังค์เกิดครับก็เลยต้องสุ่มไปเรื่อยๆเออของนี่อาร์ตมันเอาไปแต่อย่างน้อยเราก็ได้คืนละ ตอนนี้อยู่ safe zone กันอยู่ปะ
อยู่แถว safe zone อยู่แถวโซน
safe zone นั่นแหละ
เมืองข้างบน safe zone อ่ะ
เอ๊ะมันมีตังค์หมดด้วยนะเวลาขายของอะเซิร์ฟเนี้ย
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
Greetings, valued customer.
ผมซื้อลูกซองมากระบอกหนึ่งครับกะว่าจะเอาไปต่อทุนที่บังเกอร์ใหม่ตอนนี้น่าจะไม่มีจุดไหนที่ฟาร์มหาปืนได้ง่ายกว่าบังเกอร์ใหม่ไปอีกแล้ว
ไม่มีตังค์
ให้ดูหน้าดิเจ
อาร์ต ไม่ไม่มันทรง อาร์ตทรง biker ป่ะอันนี้ น้อง
เซิงตุรกีอะ
ไม่มีตังค์พี่มันไม่มีตังค์
ลาที ลาที biker เด้ออันนี้
แต่ไม่สุดคือ
เดี๋ยวอาร์ตว่าไง
อ่ะรอกลับรอกลับ อ่ะไม่มีใคร มาซื้อผ้าเหรอ
safe zone
ศูนย์สามหก
ไอ้สองหลังเข้า สองหลังเข้า
ถ้ามันตะคุบอะยิงเลยนัดนึงอะยังไงมัน ตัวนั้นออก มีมีดปะ
มีมี
เอามาตัดในห้องนี้มา
ขี่มาจากเส้นสามมั้ง
มันผ่านขับบ่อยบ่อยตรงนี้ โจเก็บเลยเก็บอะไรปะ
เก็บไม่ได้นะปืนอะ
สไนไม่เอาหรอกต่อสโคป
เอาดิเอาไปขาย
เอาสโคปใส่ปืนอื่นได้ปะมันไม่ได้แล้วมันเก็บไม่ได้ ฟาร์มบังเกอร์ใหม่กันเสร็จแล้วผมก็เอาของที่ได้เนี่ยเอาไปฝังนอกบ้านไว้หมดเลยแหละครับเพราะว่าตอนนี้บ้านผมก็ยังสร้างไม่เสร็จผมที่หนีไปนอนก่อนตื่นมาอีกวันหนึ่งผมก็มาเช็คกล่องหน่อยแหละครับว่ายังอยู่หรือเปล่า <coughs> อืม ไม่มีของดีเท่าของข้างในแล้วมั้งผมเข้าข้างในเลยดีกว่า <coughs> อุ้ยอุ้ย นี่แพงด้วยสิ มีคนมองนี่อยู่ตัวหนึ่งฟอสเอ้ยซูเปอร์ น่าจะตัวนั้นนึง วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี ลูกซองลูกซองเดี๋ยวนี้หนึ่งหนึ่งกับมันเองไม่ต้องนะมันลูกซองกัน
เอาได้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 
ใช่ตัวเดียวกันปะ เห็นแล้วนอนอยู่ มันลุกมันลุก มันเหมือนมีปืนอะไรเนี่ย ว่าแล้วไม่ใช่มันไม่ใช่นี่มันเหมือนมีปืนอื่นอะ
มีกลหนักด้วย ไม่เจ็บวิ่งวิ่งป๋อเลย
เอ้าฟัตเตอร์เลอร์ อยู่ๆเกมผมมันก็ดันหลุดซะงั้นครับเข้าเกมใหม่ทีตัวละครผมก็ไม่มีชีวิตอยู่แล้วล่ะครับตายเรียบร้อยผมเลยจะไปลองลงบังเกอร์ใหม่แถวๆบ้านแทนคนเดียวครับกะว่าจะรอให้คนในทีมมาแล้วก็จะไปที่อื่นกัน เนี่ยผมงงจริงว่ะ
เฮ้ย
มาแล้วได้โอ้เต็มเลยเฮีย ผมไม่มีตังค์แล้ว
มึงอยู่ไหนอะ
ผมอยู่บังเกอร์หนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งซาซี่
พี่ไม่ได้ยินเสียงเลยว่ะตรงไหนวะตรงมึง
หลังบังเกอร์หลังบังเกอร์หลังบังเกอร์ทางบ้านเรามาหน่อย ใครคานอยู่ใครคานอยู่
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ยิงเลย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 
ตายสอง
สวย
แต่ยังไม่เห็นไอตัวที่ยิงผม
ไอ้ที่นี่คนไทย
คนไทยเหรอ
รู้ตะวะรู้ตะหวานเนี่ย
รูทวารหรือเปล่า
ใช่เหรอ
เออรู้ทวารอ่ะ
เอาคนไทยเหรอวะ
ใน stream ปะนี่
น่าจะ
ชื่อคนไทยเอารอตอนเนี้ยชื่อไม่คงไม่ครบ
เอารอด เอาเลย
ไม่ใครยิงผมอะ
พี่จะต่อหน้าพี่ละ
เอาไม่ใช่ ตายตัวหนึ่งนะเหมือนไอ้ตัวนั้นมันยิงเพื่อนตายมันยิงเพื่อนมันตายเองผมตาย
โอ้โหพี่ตายเฮีย
หายละ
เว้ย
แม่งเกาะใหญ่สัตว์สามตัวเลยตรงเนี้ย
พวกผมตายกันหมดครับตอนนั้นก็มีแค่ผมกับพี่ฮอนครับที่อยู่สองคนส่วนฝั่งเขาเนี่ยก็จะมี สองสาม คนครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามาที่นี่ทำไมแต่ดูจากทรงแล้วเขาก็น่าจะมาลงบังเกอร์แหละครับถ้าวิ่งมาหน้าบังเกอร์ซะขนาดนั้น โอ้แต่รอบนี้เท่เกิน พี่ฮอนเราไปดูชุดได้ขายราคาเท่าไหร่
ได้น้อง
How's it hanging?
ปึ้ง ไอ้เหี้ยอรพันธ์
เอออรพันธ์ ไอ้เหี้ยถามก็อรพันธ์
แต่ว่า เอ้ยหรือว่ามึงมึงลองเอาไปขายที่อื่นไหมน้อง เจเนอเรลอะไรอย่างงี้ไหมลองไหม
เดี๋ยวนะ ไม่ปกติมันขายร้านนี้พี่ร้านเดี๋ยวลองดูดิ
ไม่ลองไปขายลองดูลองดูร้านอื่นก่อน
ไอ้นี่มันยังไม่ไปจาก
อย่าเพิ่งอย่า
safe zone เลยเนี่ยมันใครเนี่ย
อย่าเพิ่งตื่นตระหนก
Welcome, welcome.
โอ้อรพันธ์ เหมือนเดิม
Feel free to
นี่ขายไม่
ไอ้เหี้ย
browse.
ได้
ไม่ได้เลย
What's up? Nothing.
ให้แม่งราคาเท่ากันหมดเลยหนึ่งเก้าสามสอง ได้มาสามหมื่นเอาคนละหมื่นนะ
เอาโปรเซส
เอาไปเอาไปคนละอันคนละหมื่นนะอ่ะ
What is your emergency?
ที่ผมมันมีเหลือเศษก็ โดนผมละแค่นั้นแหละ
Greetings, valued customer.
เฮ้ยพี่ฮอนเร็วๆเลยรีบออกรถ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 แล้วมีปืนบุ๋ง
ไอ้เหี้ยมันดักมันดัก safe zone ได้เลยปะ
ไม่รอมันขับไปไกลก็ได้พี่เดี๋ยวผมขับรถตามไงเรามีบุ๋งนี่
อ๋อโอเคแต่กูจะตายเลยน้องกูซีสี่แล้วอะ
ชุดเต็มนะพี่เฮีย
มา มามารับเพื่อนแน่เลยไปดิไปดิ
อ๋อมารับไอ้นี่แหมนานๆทีจะมีลูกค้าเข้าสักทีผมก็เลยเอาปืนระเบิดที่เตรียมมาในรถเนี่ยเอาไปดักรออยู่หน้า
ดู
safe zone เลยต้องดักรอ
เฮ้ยมีรถกำลังเข้าไปมีรถกำลังเข้าไปอีกคันนึงจากทางถนนถนนดิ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 น
โจโจโจโดดขึ้นโดดขึ้นโดดโดดขึ้นโดดขึ้นโดดขึ้นเร็ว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 
ถนนขาวเลยถนนขาวเลยกำลังเข้าไปเลยกำลังเข้าไปเลยกำลังขับเข้าไป
ทางข่าวตรงๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ขับตามถนนเลยขับตามถนนเลยที่พี่เห็นอะ
โอเคโอเคโอเค โจโจโจยิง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 
ชัวร์ชัวร์ ชัวร์
โอ้โหเฮีย โจลงมาแหกของโจเดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนให้
ครับ อีกอย่างหนึ่ง
ยิงยิง
เอาอย่างหนึ่ง
ไม่โดนเฮีย โจวิ่งไปดักขวาวิ่งไปดักขวาวิ่งไปดักขวาเดี๋ยวชนให้วิ่งไปดักขวาวิ่งไปดักถนนขวาวิ่งไปดักถนนขวา เดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนให้ โอ้นี่ตายนี่ตายโดนยิงทะลุนะนี่ตายนะ มันน่าจะจอดนะ ตายปะ ไอ้โจไม่ได้ยิน เพื่อนอยู่ใน
ไอ้สองตายหมดสี่ตายหมดสี่
เพื่อ <coughs> นอยู่ในรถ
สวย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 
สวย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 
ไปเอาไปเอา ไป เออพี่ขายนะพี่ขายนะ
ไปเลยไปเลยมีแม็กปะโจ
นี่นี่สอง นี่นี่แม็กทิ้งให้แล้วเป๋า เนี่ยเอา พอไหม
รอเลยรอเลยรอเลยคนละคนละฝั่งเลย ผมไปยิงมันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันแอบดูแล้วผมไปยิงมันนะ
ยิงไปเลยก็ได้ยิงไปเลย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
มันจะแจ้งจุดให้เพื่อนน้อง ชื่ออะไร
เปาไอตัวที่ยิงผมกับพี่ฮอนตอน เอ็ม สิบหก อะ
<laughs> ต้องดูชื่อดูขอดูชื่อสิ
ตาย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 
สวยสวยสวยเดี๋ยวแก
เหลือ
อยู่
ไปเติม
อีกตัวหนึ่ง
ข้างบนอีกนะ ยู เอ็ม พี เนี่ย หนึ่งตัวหนึ่งตัว รถอยู่
ตายสองตายสองตายสอง
สวยตองพี่เข้าไป
สวยเพื่อน เก็บปืนเก็บปืนวิ่งไปดึงเข้ารถก่อนไหมซอง
ปืนมันหายวะ
ไอ้เหี้ยดวงโคตรดีห้าร้อยสี่สิบหก
ไปจ้าเรารวยกันแล้ว
มีตัวมีตัวจากอันนี้ ตาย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 
สวยสวยสวยไปเข้าเข้าเข้าเลยเข้าเลยไม่ต้องรับไม่ต้องรับไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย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 
go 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 go
ผม search สดผม search สด
ไปซื้อไปซื้อล็อกมาได้ปะ
ได้ได้ถือว่าพี่วิ่งเข้า safe zone อยู่
เอาล็อกกากก็ได้พี่ขายไปเลยรถมันอะ
ไม่แต่ลังเต็มลังอยู่ในรถเพียบเลยนะ
เฮ้ย เอ้ย เออเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวไปก่อน
แล้วไข
มาดูกัน
พี่พี่พี่ฮอนเอาหัวสัตว์ไปีแล้วมีลังอีกอะ
เจ ย แล้วมันมีถังอยู่ในโรงเรียนเนี่ยมาจากไหนนะ
ของมันเนี่ยใช่ปะ
น่ามันน่าจะไปฟาร์มมาแหละ
โอ้กล่องไม่มีอะไรเลยยี่สิบโลเอง
อ๋อยี่สิบโลไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้
ว้าย
มีกระเป๋าปะเดี๋ยวเอากระเป๋า
เอาหัวสัตว์ไปขายหน่อยดิ
เดี๋ยวลองใส่กระเป๋าไปขายดูได้เท่าไหร่
เอ้ยไปซื้อไปซื้อล็อกมาก่อนก็ได้พี่
แพงน้องแพงเลย
สองหมื่นว้ายได้เลยแหละ
อิ่มอิ่มมาก
ขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อจ้า
แบ่งให้กูด้วยเด้อแบ่งให้กูด้วยเด้อจ้า
เจ็ดหมื่นจ้า <laughs> ย้อนได้เท่าไหร่อ่ะ
พี่มีอยู่สี่หมื่นเก้าตอนนี้
จากที่ผมมาขายแค่ยูเรเนียมได้แค่สองสามหมื่นครับแต่พอได้รถคันนี้ผมนี่แทบจะคุ้มโคตรๆเลยได้ตังค์มาเพิ่มอีกเจ็ดหมื่นแถมรถอีกหนึ่งคัน ไม่จอดจอดจอดข้างนอกจอดข้างนอก
เปิดเสียงก่อน
มันกำลังเช็คมันกำลังเช็ค จอดปะ
จอด
เหมือนจอด
จอดอยู่
ยังไม่จอดยังไม่จอด
เช็คมันเช็คมันเช็ค
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนผมดูก่อนอ่าผมผมยังไม่ยิง
ใจเย็นนะอย่าอย่าให้มันเห็นนะ
เหมือนกำลังครับผมจอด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 
เอาลังเหรอ
มันเห็นมันเห็น ไม่มันเห็นมึงหรือเปล่า
ไม่เห็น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 ไลฟ์ไซต์
ไม่เห็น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 
จอดจอดจอดนั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่
เอาก่อนเลยกูหลุด
ตาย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 โยซัน
มีกี่ตัวมีกี่ตัวซองระวัง
สวย
ไม่รู้ไม่รู้ ประตูเปิดประตูปิด
ไขดิไขไขไข
ตัวเดียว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 
ไขไขน้องไข
ตัวเดียวใช่ปะ
เฮ้ยเปิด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 
ตาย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 โจยิงนี่ทำไม
ตายตาย เอ้ากูชุบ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 
นี่ยิงมัน ดูในรถเดี๋ยวไม่รู้มีกี่ตัว
ประตูเปิดนะประตูเปิดนะซอง
อ้า
เปิดใช่ปะรีมูฟรีมูฟรี
ว
เปิดเปิด
มูฟดิรีมูฟดิ
รีมูฟล็อก
ไม่ได้ไม่ได้ดิมันไม่ได้
รีมูฟไม่ได้เหมือนสมัยก่อนแล้วเหรอนี่ไงเอาล็อกออกแล้วเนี่ยออกแล้วออกแล้ว
ไม่ไม่ได้
รีมูฟล็อกครับ
กระเป๋าเต็มเลยว่ะกระเป๋าเต็มเลย
ได้วะ
อุ้ยเอามีอีกตัว
ตาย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 
เดี๋ยวจะ
มันเอาไปลงคีย์บล็อกไง
อ๋อธนูมันจะลงคิวบ็อกไงอ๋อ
ใช่
ยืด เออว่าไขควงบัตรทองว่ะได้บัตรทองด้วย
จอดรถละ
มีอีกปะ
ลองค้นค้นของหลังต้นไม้ยัง
ศพกิรี่ล่ะเซิร์ชไปยังอ่ะ
ยัง
อ้าวตรงนี้ตายสองศพอ้าวศพหายว่ะศพหายศพหนึ่งอ่ะ
นี่นี่ยังยังยังเดี๋ยวกู search ให้ลองกูเห็นอ่ะ
เสียรถใครอ่ะ ระเบิดอี
รถใคร
เอ็ม พี เข็มมีรถมามีรถมา
รถมันรถมัน
มัน รถมันรถมัน
เฮ้ย
ไม่ได้มาทางนี้ไม่ได้มาทางนี้
เฮ้ยเอ้ยนั่งบนรถแบบไอ้นี่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปไปของ หมดแล้วล่ะ
มีกระมีกระเป๋าในกระเป๋าอีกอะซอง
กิรี่
ปะไม่มีอะไรอันเนี้ยปะ
เอ้ย ไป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 
มันเป็นคนอื่นหรือเปล่า
น่าจะคุณตี้แหละน่าจะคุณ
ที่ขับรถผ่าน
คุณ
ตี้แหละ
เออ
ตี้คุณตี้
มามา โอ้ยผมโดนชนลากเข้าเลยลากเข้าเลยลากลากเข้าลากเข้าทุกอันเลย ไม่ต้องลากปืนเข้านะ
อยู่ว่าอยู่
อีกกระเป๋าหนึ่ง
ตอนแรกมึงรู้ไหมที่กูเห็น
กระเป๋าหนึ่งกระเป๋าเปล่าอ่ะเอ้ยเดี๋ยวผมเอากระเป๋าไปเลยเออเอาไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปผมเอาเหล็กที่ฟาร์มไว้กันเซตแรกเนี่ยเอาขนกลับบ้านก่อนครับแล้วก็กลับมาอีกรอบนึงแต่เหมือนรอบสองที่ผมกำลังขับรถมาฟาร์มเนี่ยเหมือนว่าจะไปเจอไอ้คันที่มันขับผ่านผมไปตอนแรกเลย ขอแค่วันนี้บ้านเราเสร็จอะ จบเลย คือขนเหล็กรัวๆชนเลยปะ เฮ้ย อาร์ต
เจอใครอีกอะ
ยิงได้ปะ
ยิงได้
ยิงยิงดิ
ยัดยิง
ยิงยิงยิงเดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวตัดให้ ยิงโดนคนขับยิงโดนคนขับ
ห้องใส่จัดห้องใส่จัด
เชียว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 ตามล็อกเลยตานี่คือแบบตามติดตูดแน่นอน ตามติดตูดตามติดตูด
เรามาบ้าไปหาเพื่อนนะ
ฝั่งซ้ายพี่
ยิงล้อได้ป่ะล้อหรืออะไรก็ได้
โอ้
เออผมยัดยาง
กดล้อไปอ่ะกดกดชิวกดชิวๆอ่ะกดกดไปเรื่อยๆอ่ะ
ยัดยาง
เย็ดเย็ดพี่แกซิกแซกเย็ดจ้าเย็ดจ้า
ติดรถตัวเองหมดเลย
พี่พี่พี่ลองชี้ซ้ายหน่อยดิ
โอ้
รถมันไม่มีล้อเอ้ยไม่มีอันนี้ด้วย เดี๋ยวยิงยิงไอ้ตัวคนขับได้ป่ะยิงคนขับได้ป่ะ
ยิงได้ยิงได้ยิงได้ยิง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 ขนาดพูด ผมนั่งข้างหลังพี่อาร์ตยิงโดนผม
เฮ้ยจอร์จ
เฮ้ยเพื่อนมัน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 หลบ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 เข้ามาเลยรถหลบเข้ามาเลยรถ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมา
ไม่เป็นไรจอดจอด เอาปืนมาเอาปืนมา รอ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 มันอยู่บนรถมันอยู่บนรถมันอยู่บนรถรอยิงฟรีรอยิงฟรี
ขับแล้วพี่ปืนพี่ปืนพี่ปืน
บนรถบนรถ
ตาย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 เพื่อนมันตายเพื่อนมันตายเพื่อนมันตาย
สวยสวย โอ้ไม่โดนวะใช้ศพเพื่อนไปเลย
ไปเว้ยไปเว้ย
โอ้
ดูชื่อดิดูชื่อดิ
รีบไปนะไม่รีบไปนะอยู่ใกล้บ้านมันนะ
มันชื่ออะไรมันชื่ออะไร
บอมบิโอบอมบิโอไอ้กัปตันอเมริกา
โอ้โห
มาไปจอดที่เดิมนะเหมือนจะรับเพื่อนนะ
จอดที่เดิมจอดที่เดิมจอดที่เดิม เอาปืนใส่รถก่อน
ในตอนแรกพี่แกก็รอดอยู่แล้วแต่ก็ดันโดดขึ้นรถเพื่อนเขาแล้วก็ขับตามผมมาเฉยเลยแต่ก็ถือว่าเป็นผลดีครับได้ปืนมาเพิ่มเซตหนึ่ง
มีอะไรนะ
เฮ้ยมีคนวิ่งคนวิ่งข้างหน้ามีคนวิ่งข้างหน้าตรงรถเรารถเรา
วิ่งวนอยู่
หลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ตาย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 
ถอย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 ขอปืนมันเหลือสไน
ไปเก็บปืนไปเก็บปืน
ตรงหินเลยนอนอยู่ตรงหิน
โอ้ผมตาย
อยู่นี่ทางนี้ก็มี
เฮ้ยมีแต่ปืนพก แต่ผมยังไม่ตายนะ
ใช่ใช่
เสื้อขาว
โอ้นี่ตายโดนเข้าหัว
ตายตายตาย
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งเคซี่ตาย
มีตัวหนึ่ง
กำลังไปกำลังไปเติม
มันอยู่ตรงไหนวะโจป่าลึกปะ
ป่าลึก
อยู่ฝั่งติดกำแพงอ่ะมีตัวหนึ่งแน่
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
เออเออกระเพกไหมตัวนั้น
ๆสวย
ไม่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 นั่งอยู่นั่งเสือศพอะ
นั่นน่ะมันยิงอยู่
นั่นแหละมันยิงเพื่อนอยู่
มันยิงผมมันยิงผม
มีปืนปะ
เนี่ยปืนนี้สโคปอะไรก็ไม่รู้นี่
ศพกูไม่โอ้โหศพกูหาย
ตายตายบอมเบล
เหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ
ชุดขาวปะชุดขาวปะ
เออ
ไอตัวนี้ชุดดำนะที่วิ่งผ่านวิ่งหนีไปอ่ะ
เหลือเหลืออีกตัวหนึ่งใช่ใช่
สวยสวย
เจ็บเจ็บอ้าวเยี่ยไม่ตาย
เอาไม่ตายได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยเลือดพุ่งขนาดนั้น ตาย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 ไอ้ตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ยบ้านตู่เหี้ยใครวะตุ๋ยบ้านตู่
ชื่ออะไรชื่ออะไร ใช่ตุ๋ยบ้านตู่ไม่ใช่
ไอ้ตุ๋ยบ้านตู่
เขายิงกันอยู่ตุ๋ย
what the fuck
อุ้ยไอ้ท้องตรงกูสองตัวสกาสกาไอ้ไอ้สกาอยู่ตรงกู
โอ้ไม่ตายไม่ตายมันเจ็บมันเจ็บอีกตัวหนึ่งเจ็บ
ตอนนี้พวกผมเสียกันแทบจะทุกคนแล้วล่ะครับไม่มีใครมีปืนเติมเลยกะว่าจะมาฟาร์มกันชิวๆแต่ก็ดันมาเจอศึกใหญ่ซะงั้นแล้วผมก็ดันมารู้ทีหลังอีกครับว่าตรงที่ผมบวกกันเมื่อกี้เนี่ยเป็นหน้าบ้านเขาเลยผมก็เลยจะเอารถถอยดีกว่าครับไม่บวกต่อละเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีใครมีปืนเลย
กล่องหายไปไหนเนี่ยกล่องไม่โหลดหรอ
เฮ้ยมีคนวิ่งลงมาหาข้างหลังอ่ะพี่
เห็นกล่องป่ะโจเห็นกล่องป่ะ
ไม่เห็นเอ่อไม่เห็น
เห็นแล้วแล้วไปเลยไปเลยขับไปก่อนขับไปก่อนพี่เห็นแล้วขับไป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 
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียง ตัวป่าป่ะโจเฮ้ย
ไม่ไม่มีปืนขับไปขับ
เอาที่อะไร
ยิงไม่โดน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 
ไปขับไป ขับขับยาวเลยขับยาวเลยขับยาวเลย
โจรอสลับที่นั่งเลยโจรอสลับที่นั่งเลย
ตัวตัวตัว
อุ้ยเต็มเลยเต็มเลยไปเอาตายได้ไงอ่ะตายนี่ตายนะ
โอ้ไม่มีไม่มีกระสุน
ไป น้องไป go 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 เออไป
โจไปได้ป่ะโจไปได้ป่ะ
ไปแล้ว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 
เออไปไปไปยาวไปยาวไปยาวโหต้องผมเต็มเลย ต้องผมเต็มเลย เฮียมันหิวโซจัดเลยหารถเราใหญ่เลยเนี่ยกลับบ้านเลย อยู่ตรงข้างในข้างในข้างในรั้วยังสไนนะโดนสไนนั่นอะ ข้างนอกเหรอพี่
นี่นี่ตรงตรงบ้านอยู่ที่อยู่เลย บนหลังคาบนหลังคา
สกาสกาสกาส
หลังคาหลังคา
หลังคาไหน
หลังคาโดมโค้ง
ได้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 สไนนะสกา
เอาสกาวมาเคาะมันน้อง
อ่าในบ้านในในบ้านช่างยังมีเอ้ยบ้านบ้านไอ้
เนี่ย
เป็นไรละ
บ้านเล็กที่ผมอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เราเคลียร์ข้างในได้ปะพี่ดักมาข้างนอกให้ดักตรงให้
ตายสาม
สวยมันมีแค่สามตัวล่าสุดอะหมดแล้วใช่ป่ะสามตัว
หมดหมด
พี่ดักตัวเติมให้
ผมจะตาย ผมกระสุนหมดว่ะ
มีตัวเหรอ
เฮ้ย
มีสี่เหรอวะ
ตายสี่ตายสี่ ทีหยดคนไทยนะ
แต่ว่า
ชื่อคนไทยตายสี่นะผมผมผมตายผมตาย
รีบเกิดมาเติม
คนไทยป่ะพี่เฮ้ย
สุนหมดหรือปะ ไม่รู้ว่าถ้าเป็นคนไทยอะน้อง
ทีหยดเลยชื่อทีหยดอะ
แต่ตอนแรกมีแค่สามตัวเองนะเว้ย
อทงสระอี
เล่นมาถึงตอนนี้ผมก็เริ่มจะรู้ละว่าคนไทยในเซิร์ฟนี้เยอะขนาดไหน คือที่ผมเห็นกันแต่ละทีนี่ก็มีตุ๋ยบ้านตู่บ้างทีโยดลูทวานเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็จะสองสามตี้ละ
อันนี้ snowman แบทแมน snowman นี่ไง
มันน่าจะทิ้งเออมันน่าจะทิ้งสไนไว้เว้ยเพราะว่าพี่ในศพมันมีกระสุนอยู่กระสุนสกานั่นแหละ ไม่เจอใครเลยวะเงียบกริบอะ
น่าจะเคลียร์ปะ ข้างในเวลสี่พี่ข้างในเวลสี่
แล้วแต่น้อง
แต่ผมเอาตัวเปล่าเข้าไปนะผมทิ้งของไว้ตรงกล่องนี้ ไหนเดี๋ยวมาแล้ว
ของฝั่งวะเนี่ย
ไม่แน่ มีเหมือนศพคนตายคารถหนามด้วยน่ะ
ฆ่าตัวตายไปฟาร์มเหรอ
ผมดูข้างในให้ มันจะมีเศษเสื้อผ้าเศษเกงในอะไรอยู่เลยในบ้านน่ะ
เออพี่เห็นพี่เห็นมันฆ่ากันในคิวฟีดมันฆ่ากันเองอะ น่าถึงมันอาจจะทำแบบเราก็ได้น้องทำตรงบ้านแตกเอาของไว้ข้างนอก
โอ้ยห้องนี้ล็อกห้องเดียวโดดมาไขได้นะพี่ น่าจะห้องธงนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่
หนามบักหนามบักตรงนี้หนามบัก
ไอ้เซิร์ฟ เซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้เข้มธงไม่ได้
เออแล้วเราจะเข่าไข่อะไรบ้างไม่มีอะไรเลยอ่ะเจ๊ดูดูยิงเขาดิเพี้ยวเกินอ๋อมันมี
เมื่อกี้เนี่ย
เออ
เย็ดรัดหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านที่มีคนอยู่จริงๆ หรือว่าทำให้บ้านดูทรงเหมือนบ้านแตก อันนี้ผมก็ดูไม่ออกจริงๆว่าบ้านหลังนี้จะมีของจริงๆหรือเปล่า
กำแพงเหรอกำแพงยังไม่อัพ
ไม่มีจริงเหรอน่ะหน้าต่างหน้าต่างไม่เห็นเหรอหน้าต่างอ่ะหน้าต่างอ่ะ
เอาแค่สามเวล ไม่รู้ เออมีแค่หน้าต่างไงไม่มีบ้านสร้างเฮ้ยน่าสนใจนะลอง
ให้ผมแวะแวะเข้าไปดูก่อนแป๊บนึง
ไม่ไม่เราเอาเซ็ตไข่มาไข่ได้ปะถ้าอย่างเงี้ย
จอดรถก่อน ได้ดิ
มันไม่มีบ้านสร้างจริงๆเว้ย มันมีแต่มันแต่มันมันมีคนล็อกเออแต่มันมีคนล็อก
แต่มีบ้านเอ้ยแต่มีเออ
เข้าใจอยู่หมายถึง อ๋อมีกล่อง
น่าโดนนะไอ้สองนะ
มีล็อกเพจนิดนึงกล่องนี้ โอ้ย พี่แกฟาร์มแบบไม่เดี๋ยว ไผ่หมีไผ่หมีคือใครวะไผ่หมี
ตามแบบไม่เลือกเหรอ เฮ้ยแต่มันเขียนกล่องอาวุธนะเว้ยคนไทยนี่
โอ้ย
คนไทยอีกแล้วเหรอไหน
เออมันก็มันเขียนกล่องอาวุธเนี่ย
เออ <laughs> หาอาวุธ
อาวุธเลยเฮียอาวุธ
มันแปลไทยหรือเปล่าพี่เยสแกไม่พิมพ์แบบกันเกินอะไรเลยเนี่ย
มัน
อาวุธอะ
มันจะแปะมันจะ
อาวุธจริงๆอะ ลีลีอุ้ยของอะไรมันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โหยองุ่นลังนึง
เป็นปะ
เดี๋ยวเรามาวิ่งรอบๆกัน
sniper เยส แกเขียนกล่อง sniper หรือว่าในนั้นมีอะไร
<laughs> อะไรวะ
hunter เย้ยใช้ลูกจุดสองสองอ่ะพี่
เดี๋ยวกูจะรั่วสไนเปอร์
เยสลูก เฮ้ย roleplay เลยเนี่ยมีกล่องเยส เฮ้ยดูพี่แกแบบเฟี้ยวจัดแบบกะกุมปาการอ่ะ
ไปดีกว่ากลับไปดูบ้านดีกว่าเผื่อบ้านโดนไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ผมว่าบ้านโดนไปแล้วมั้งพี่ทำไมมันแหว่งแหว่งไงไม่รู้แหว่งเยอะเลยอะ
เหมือนว่าน้องที่เพิ่งเข้าเกมมาเนี่ยจะบอกว่าบ้านโดนหรือเปล่าเพราะว่ากำแพงมันดูแหว่งๆแตกๆยังไงไม่รู้ในตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรครับเพราะว่าคนที่สร้างเนี่ยก็คือพี่ฮอนเพราะว่าน้องมันเพิ่งเข้าเกมมาก็ยังไม่ได้รู้แผนบ้านอะไรมากมาย
โอ้มันขุดเกลี้ยงเลยสองของฝังอ่ะ
เออไม่มีเลย
เอาดีๆ
ใช่มันขุดเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลย
เอาเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
ใช่ใน foundation แม่งก็ขุดไปหมดเลยในพงในฟาวมันพังทิ้งขุดไปหมดเลยเนี่ย
เอาดี
เออ
ไอ้เหี้ย
รู้ดีจังวะ
เอ้ยไม่เหลือจริงพี่ไม่เหลือเลย
ทุกกล่องอ่ะ ไม่เหลือสักกล่องอ่ะน้องมันขุดไปเกลี้ยงเลย
ผมว่าไม่ใช่ละไอ้เหี้ย พวกผมเอาทิ้งไว้ด้วยนะเอ้ยเอาอันนี้ไว้ด้วยนะ เฮ้ยพี่ไม่เหลือจริงไอ้เหี้ย
ไม่เหลือเฮียเลยน้องไม่เหลือแบบไม่เหลือของจริงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยกูว่ากูเจออีกแล้ว
อันนี้คือฟาวที่แหว่งแหว่งนี่คือ
มันทุบ เฮ้ยมันแล้วมันจะระเบิดบ้านเราทำไมทั้งๆที่บ้านเราไม่ได้อันนี้อะพี่
ใช่ อ่าถูกกูฝังฟาวกูฝังไอ้นี่ไว้โคตรเนียนอ่ะใต้ฟาวอ่ะ
เออแล้วรู้ได้ไงว่าว่าเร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 าเอาไว้ใต้ฝา
กูฝังไว้ใต้ฟาวอ่ะไม่มีทางรู้แน่นอน ไม่รู้เลยน้องอันนี้
แล้วมาเลตอนซองไม่อยู่ไงออกไปข้างนอกไง
เออผมว่าแล้ว หวยเอ้ยไข่วะ แม่งเอ้ยฟาร์มตั้งนาน
เล เลจากหลังบ้านเข้า กล่องอยู่หลังบ้านนี่
โอ้โห
กล่องโดนระเบิดเหลือยี่หรือสิบเปอร์เซ็นต์
ทุกกล่องอ่ะกล่องกระสุนนอกบ้านยังโดน กล่องริมน้ำที่กูไปฝังไว้ยังโดนอ่ะ กูฝังแบบริมน้ำเลยนะเว้ยตรงเนี้ย
สุดยอด
ตามนั้นก่อนที่ผมจะออกบ้านเนี่ยผมก็เช็คอะไรเรียบร้อยหมดแล้วล่ะครับว่ากล่องอะไรอยู่หมดครบทุกอย่างแต่พอผมขับรถออกไปได้แค่หนึ่งชั่วโมงกว่าๆตอนนั้นแหละครับกลับมาอีกทีบ้านผมก็ตามสภาพเลยผมก็เลยทักไปหาแอดมินครับว่าให้ช่วยหน่อยว่าใครเป็นคนระเบิดบ้านผมหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากรู้ชื่อครับไม่ได้อยากตามอะไรแต่เวลาผ่านมาจนถึงตอนนี้แอดมินก็ยังไม่ตอบผมสักคำเลยสำหรับใครที่คิดเห็นยังไงในคลิปนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะครับมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมบาย